เด็กหญิงพนิดาเฟื่องธุระค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายตั้งปณิธานจงประภาครับ
มาจากกลุ่ม 3 ชื่อกลุ่มชื่อสารอาหารดีค่ะ วันนี้เรามีเกมมานำเสนอค่ะ ชื่อเกมอักษรไขว้ค่ะ เกมนี้ทำมาเพื่อความสนุกและได้สาระค่ะ ทำให้มีความรู้ในด้านการกินมากขึ้น และได้ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ กฎกติกาการเล่นคือหาคำตอบและนำมาเติมในช่องว่างค่ะ ตามที่กำหนดไว้โดยไม่ต้องเปิดดูเฉลยก่อน เกมจะมีคำถามให้เราไปเติมในช่องว่างนะคะ สำหรับการนำเสนอในวันนี้ขอบคุณค่ะ
เมษาทัศนา
ครับผมชื่อเด็กชายสุธีมณีใจครับ
วันนี้ผมอยู่กลุ่ม2วันนี้ผมจะมา present เกม อักษรไขว้ กติกามีอยู่ว่า
ให้หาคำตอบลงในช่องว่าง แนวตั้งและแนวนอน ให้ถูกต้องโดยมีเวลา10 นาที
คำถามก็มี10คำถาม ให้ตอบลงไปในช่องว่างครับ กลุ่ม2ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอมรวรรณ ฟูเต็มวงศ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ
ผมชื่อภูผาสุอังกุลอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกมที่มีชื่อว่าตารางหมวดหมู่อาหารค่ะ
ตารางหมวดหมู่อาหาร
กติกาคือ ใครถึงก่อนจะเป็นผู้ชนะค่ะ
ขั้นตอนที่1จับไพ่ให้มากที่สุดแล้วก็ จับไพ่ให้มากที่สุดก่อนเล่น
ขั้นตอนที่2ตอบคำถามให้ถูกต้อง หากตอบผิดจะต้องจับไพ่ลงโทษ1ไพ่ค่ะ
ขั้นตอนที่3จับไพ่1ครั้งเพื่อจะได้รู้ว่าเดินหน้ากี่ก้าว
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
รัตนาขันวาตา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวราวุฒิอินเสาครับ
พวกเรามาจากกลุ่ม 5 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกมอักษรไขว้ค่ะ เกมนี้จะทำให้เราได้ความคิดต่างๆ ได้ฝึกหัวสมองต่างๆ เช่น การหาคำตอบให้ได้ถูกต้อง
ในแต่ละคำถามจะมีคำตอบของมันอยู่ ใครที่ตอบถูกก็จะชนะครับ
กติกาการเล่นคือ ให้หาคำตอบที่ถูกต้องลงในช่องสีน้ำเงินค่ะ เราจะไม่เติมลงในช่องสีแดง ให้สลับกันเล่นคนละหนึ่งตา หรือใครที่หาคำตอบได้เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเด็กชายธนวัฒน์ใจแก้วแดง
สวัสดีครับผมเด็กชายภูวริศแก้วคำแสงครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายพลกิโลครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง เกมอักษรไขว้ครับ เกมนี้ให้ความรู้และความสนุกเกี่ยวกับสารอาหารที่มีประโยชน์ กติกาการเล่นให้ผู้ที่เล่นเกม อ่านคำถามแล้วตอบคำถามลงในช่องว่างให้ถูกต้องครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ